สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง N Bike Charan วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N Bike Charan เรามีรถบ้านสวยๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ แล้ววันนี้ ไม่เคยพลาดที่เราจะมีเจ้าตัวเด็ดมานำเสนออีกแล้วค่ะ เป็นที่นิยมแล้วก็ตามหานะคะ นั่นก็คือเจ้า CB สีไตรค่ะ คันนี้เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลย สีนี้แบบว่ากำลังตามหาแล้วแบบว่าคน คือเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวก็ออกปั๊บเดี๋ยวเราให้ชมตัวรถโดยรอบกันไปก่อนเนาะ ไปชมความหล่อของเขาเลย
It's my time and I'm coming out to play. Get on that beat, I wanna misbehave. Yeah, go, go, look at me, I go, go, make me wanna fly, fly all the time. Shining, I'm shining now. Makes no difference if the world ain't listening. I'm never gonna change. So what if I'm kicking up dirt? I wanna be heard. Silence ain't my thing. I'm gonna shake up these boots and dance down in the pouring rain. I'm crazy, baby, insane. I'm crazy, baby, insane. I move aside and I'll come crashing.
โอเคค่ะ จากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กัน มาค่ะ ของแต่งของเจ้าคันนี้นะ ก็โซนด้านหน้านะคะ ก็จะมี กันรอยถังน้ำมันนะคะ มีตรงรุ่นกันรอยฝาถังน้ำมันอุ้ยถังเขาแบบเงาเงากริบๆเลย อ้าวด้านหน้านะคะ ก็จะมี กระจกปลายแฮนด์ อันนี้น็อตแต่ง คันนี้ไฟเลี้ยวแต่งนะคะ ไฟเลี้ยวแต่งเนาะ ไฟเลี้ยวแต่งแล้วก็ ชิวหน้าแต่ง ไฟ ตัวนี้ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่ ไล่ลงมา อันนี้ balance โช้ค มี balance โช้คแล้วก็ด้านในจะเป็น การ์ดหม้อน้ำนะคะของโมโตรันนะคะ ไล่ไปด้านนี้ ก็จะมีกันล้มซ้ายขวา กันล้มซ้ายขวานะคะ อันนี้ตัวล็อกสายคลัตช์นะคะของ GTR นะ ไอ้นี่ก็น็อตอุดโครงแต่งนะคะ สำหรับท่อของเจ้าคันนี้เป็นท่อแต่งนะคะ สลิปออนไทเท ด้านหลังนี่เลย หางปลาพร้อมสปูนยกล้อหลัง ท้ายสั้น ไฟเลี้ยวตัวนี้ ไฟท้ายเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว ชุบ โอเค ยางหน้าหลังไม่ตัดนะตัวนี้โอ้ยยางยังเหลือๆ มีอะไรอีก ไม่มีละ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องของเจ้าคันนี้กันเนาะ เสียงเครื่องเสียงท่อของเจ้าคันนี้กัน พาแม่จะเลือก ระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะ พาไปฟังเสียงท่อกัน คันนี้ไมล์อยู่ที่ 31,473 กิโลนะคะ โอ้โห เป็นไง เหมือนเดิม เสียงเครื่องยังไงก็แน่น เสียงท่อเล้าๆสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้าสีไตรคันนี้นะคะ รีบเลย เดี๋ยวทางร้านเราเปิดราคาให้เลยนะคะ สำหรับเงินสดนะคะ เงินสด ราคา 139,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีให้2ไฟแนนซ์ให้เลือกนะคะ ก็คือตะวันออกลิสซิ่งแล้วก็กรุงศรีออโต้ ผ่อนนะคะ ตกเดือนละ 3,600 นิดๆ 60 งวด ส่วนลูกค้าที่ต้องการจะผ่อนนะ เราก็ให้ออกรถเพียงเท่าไหร่ดี 9,999 บาท จบทุกขั้นตอนค่ะ โอเคสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย ยังไงก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ รถสวยไม่พูดเยอะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง N BIKE CHARAN เหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย